หากคุณเจอคลิปนี้นะคะ คุณโชคดีมากๆเลย เพราะว่าข้อมูลในนี้จะเป็นองค์ความรู้ของคุณที่ถึงเวลาของคุณแล้วที่จะได้รับไปนะคะ ตอนนี้ขณะนี้ที่ครูนั่งอยู่ไม่ว่าคุณจะมาฟังช่วงไหนปีใดพศใด พลังงานนี้ก็ยังอยู่ คุณได้ยินเสียงคลื่นไหมคะ และก็ตอนนี้ตรงหน้าของครูนะคะ ก็คือคลื่นกำลังซัดเข้าหาฝั่ง และแสงพระอาทิตย์กำลังสวยมากทีเดียวค่ะ เป็นช่วงเช้า และก็อากาศดีลมพัดเบาๆ สายลมพัดเบาๆค่ะทุกคน ถ้าว่าใครมีเวลานะคะ ลองหลับตาดู แล้วก็ลองปล่อยอารมณ์มาพร้อมกับครู ถ้าเกิดว่าใครยังไม่สะดวกในตอนนี้นะคะ ก็ให้เลื่อนผ่านไปก่อนนะคะ แต่ถ้าใครพร้อมตอนนี้นะคะ ก็คงหลับตาค่ะ ทุกคนหลับตา คุณจงหลับตา ฟังเสียงคลื่นสิคะ นั่งลงในท่าที่สบายที่สุด แล้วคุณนึกภาพว่าคุณกำลังนั่งอยู่ที่ชายหาด แล้วมีคลื่นนะคะ ซัดเข้าหาฝั่งมีเสียงคลื่นด้วย และก็มีเสียงคลื่นซัดเข้าหาฝั่ง เพราะว่าตอนนี้คุณได้นั่งอยู่ที่ชายหาดจริงๆ ครูนั่งอยู่ที่นี่จริงๆ ครูเป็นตัวแทนของทุกคนที่ได้ฟัง คลิปนี้นะคะ คลื่นซัดหาชายหาดค่ะ สายลมพัดเบาๆ ทะเลกำลังร้องเพลงให้คุณฟัง พ่อพระอาทิตย์ พระอาทิตย์กำลังส่องแสงอ่อนสบายมาก ให้ความอบอุ่น ให้การเริ่มต้นเช้าวันใหม่ของคุณเป็นเช้าที่ดี ให้คุณเยียวยาตัวเอง เหมือนคุณมานั่งพัก อยู่ที่ชายหาด นั่งข้างๆครูเลยนะคะ คุณกำลังนั่งอยู่ข้างๆครูเลย คุณกำลังมองไปที่ทะเลและก็เห็นพระอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้า เสียงคลื่นชัดซัดเข้าชายฝั่ง ซัดเข้าหาฝั่งนะคะ คลื่นซัดเข้าหาฝั่ง และคุณก็นั่งมองพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกับครู นั่งตอนนี้ครูนั่งบนทราย นุ่ม แล้วก็พระอาทิตย์ส่องแสงเบาๆนะคะ ได้ยินเสียงคลื่นใช่ไหมคะ ผ่อนคลาย เติมพลังให้กับตัวเองนะคะ สายลมพัดเบาๆ คุณนั่งอยู่บนผืนดินทรายกับครู ดึงพลังของดินค่ะทุกคน ธาตุดินของคุณ จงเติมความสมบูรณ์ให้กับธาตุดินของคุณ ธาตุลมของคุณ ความบริสุทธิ์ของธาตุลมจากชายหาด ที่สายลมพัดเบาๆตอนนี้ ขอให้คุณเติมธาตุลมของคุณ ธาตุลมของคุณเข้าไปแก้ไขปัญหาที่ติดขัดในใจของคุณ ให้คุณรู้สึกเบาสบาย ธาตุดิน ที่ดึงจากพลังของ พลังของผืนดิน ตอนนี้ครูเอามือแตะผืนดินตัวของครูสัมผัสผืนดิน ขอให้ผืนดิน ที่อุดมสมบูรณ์ มั่นคง จงไปเติม พลัง ของดินในร่างกายของคุณ ขอให้พลังในร่างกายของคุณมีความมั่นคง ขับเคลื่อน พลังที่หนักอึ้งในใจคุณในร่างกายของคุณออกไป ปรับสมดุลธาตุดิน ธาตุลม ธาตุไฟของคุณ เผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีให้มาลายหายสิ้น ตอนนี้พระอาทิตย์ส่องแสง ครูกำลังดึงพลังจากพระอาทิตย์ ธาตุดิน ธาตุลม ธาตุไฟ จากพ่อพระอาทิตย์ของเรา พระอาทิตย์ฉายแสง กำจัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากใจคุณ กำจัดสิ่งที่เครียด พลังมนต์ดำทั้งหมด หรือสิ่งไม่ดี สิ่งขุ่นข้องหมองใจ ความหมดพลังของคุณจงมาลายหายไป ให้คุณหลับตานึกภาพ ให้มันมาลายออกไป พลังจากพระอาทิตย์ไหลเข้าสู่กลางกระหม่อมของคุณ หายใจเข้าลึกๆค่ะทุกคน หายใจเข้าลึกๆค่ะ แล้วหายใจออกพูดว่า เบาสบาย หายใจเข้า เบาสบาย โล่งใจ ให้ธาตุไฟจากพระอาทิตย์เผาสิ่งที่ไม่ดีออกจากใจคุณ ให้มองเห็นภาพที่ไม่ดี ให้เหมือนควันดำออกจากใจคุณ เป่าออกไปค่ะ เป่าออกทางปากนะคะ หายใจทางจมูก ให้เหมือนพระอาทิตย์ ส่องมาจากกระหม่อมของคุณ แล้วคุณก็เป่าออกไปทางปาก ให้ออกไป ให้ออกไป ให้คุณกระจายออกไป หรือคุณจะนึกภาพเป็นแสงสีเทาออกไปทางปลายเท้าของคุณ ปลายมือของคุณออกไป ออกไป สิ่งไม่ดีจงออกไป สิ่งไม่ดีจงออกไป ความขุ่นข้องหมองใจจงออกไป ธาตุดิน ธาตุลม ธาตุไฟ เราจะมาเติมพลังจากธาตุน้ำกันนะคะ ตอนนี้น้ำในท้องทะเลแสงระยิบระยับ แสงทองระยิบระยับบนธาตุน้ำ น้ำในท้องทะเลสวยมากค่ะทุกคน คลื่นกำลังพัดเบาๆ ขอธาตุน้ำที่ในท้องทะเลมหาสมุทรอันกว้างไกลในทะเลสาบสงขลา ตอนนี้ให้ไหลเข้าสู่ใจของคุณ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ ขอให้ธาตุน้ำที่อยู่เบื้องหน้าของครูเป็นตัวแทนของธาตุน้ำจากทุกทิศทุกทาง ธาตุน้ำที่อุดมสมบูรณ์ ธาตุน้ำที่บริสุทธิ์ ไหลเข้าสู่ตัวคุณกับทุกคนหายใจค่ะ หายใจเข้าช้าๆ หายใจเข้าช้าๆ ธาตุน้ำเข้าสู่ร่างกายของคุณ ขจัดธาตุน้ำที่ไม่ดีออกไป ขจัดธาตุน้ำที่ไม่ดีออกไป ความขุ่นข้องหมองใจ น้ำที่ไม่ดีขังอยู่ในจิตใจ ขังอยู่ในร่างกายทุกอนูเซลล์ของคุณจงหายออกไป จงหายออกไป หายใจเข้าไปด้วยธาตุน้ำ พลังของธาตุน้ำ ความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมอุดมสมบูรณ์สดชื่น จงเข้ามาแทนที่ธาตุน้ำในร่างกายของคุณ ขอให้พลังแห่งสายน้ำณตอนนี้ ว้าว อุดมสมบูรณ์เหลือเกินทุกคน ขอบคุณมาก ขอบคุณแม่โลก ขอบคุณพลังจักรวาล ณ ตอนนี้ ณ ตอนนี้ ธาตุดินน้ำลมไฟ ธาตุทั้งสี่ของลูก ธาตุทั้งสี่ของตัวคุณ ดินน้ำลมไฟ พลังแห่งสายน้ำ ดินน้ำลมไฟ ธาตุทั้งสี่ ธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟได้รวมตัวปรับสมดุลเข้าสู่ร่างกาย ขอพลังจากแม่โลกพ่อจักรวาล พลังจากองค์เทพองค์พรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงเกื้อกูลให้ร่างกายของลูก ปรับสมดุลธาตุดินน้ำลมไฟ ปรับสมดุลให้อุดมสมบูรณ์สุขภาพแข็งแรง ดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย ดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์พูนสุข ณ บัดนี้ ณ บัดนี้ ลูก ได้ปรับธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ สมดุล สมดุลธาตุณบัดนี้ สมดุลธาตุณบัดนี้ สมดุลธาตุดินน้ำลมไฟ ตอนนี้ลูกกลายเป็นคนสุขภาพแข็งแรง มีพลังชีวิตทรงพลัง มีพลังชีวิต ทรงพลังทั้งด้าน ความคิด การเงินการงานอุดมสมบูรณ์พูนสุข มีความสุข มั่งคั่งร่ำรวย วันนี้ฉันได้กลายเป็นคนใหม่ มีความอุดมสมบูรณ์พูนสุข มีความอุดมสมบูรณ์พูนสุข มั่งคั่งร่ำรวย ทรงพลัง สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนา ฉันมีความสุข ฉันมีความสุข อุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีความสุข มั่งคั่งร่ำรวย ประสบความสำเร็จ สุขภาพดี ฉันมีความสุข มั่งคั่งร่ำรวย อุดมสมบูรณ์พูนสุข ประสบความสำเร็จ สุขภาพดี ฉันเป็นที่รัก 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 ผลงานของฉันเป็นที่ต้องการ ผลงานของฉันเป็นที่ต้องการของคนทั่วโลก พลังดินน้ำลมไฟจากแม่โลกพ่อจักรวาล พลังจากองค์เทพองค์พรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พลังแม่โลก พลังจากดินน้ำลมไฟธาตุทั้งสี่มารวมตัวกันณตัวนี้ ณตอนนี้ ณตอนนี้ พลังดินน้ำลมไฟธาตุทั้งสี่ได้ปรับสมดุล ฉันกลายเป็นคนทรงพลัง ฉันกลายเป็นคนทรงพลัง ฉันทรงพลัง มั่งคั่งร่ำรวย ฉันประสบความสำเร็จ ฉันกลายเป็นคนใหม่ ประสบความสำเร็จ พลังฉันเต็มบริบูรณ์ พลังฉันเต็มบริบูรณ์ ฉันประสบความสำเร็จ มั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีความสุข ฉันมีความสุข ประสบความสำเร็จ มั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีความสุข ประสบความสำเร็จ มั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นที่รัก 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 ผลงานของฉัน ชีวิตของฉัน มีความสุข เป็นที่รัก เป็นที่ต้องการ ฉันเป็นที่รัก เป็นที่ต้องการ ผลงานของฉัน เป็นที่รัก เป็นที่ต้องการ ฉันมีประโยชน์ ฉันมีคุณค่าแก่โลกใบนี้ ขอบคุณ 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 ความสุข ความสำเร็จ ความมั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพดี จิตวิญญาณ ยกระดับ ขอบคุณ ขอบคุณ วันนี้ฉันมีความสุข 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 ฉันประสบความสำเร็จ ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นที่รัก ฉันเป็นที่รัก ผลงานของฉัน ช่วยเหลือผู้คน จิตวิญญาณของฉัน ยกระดับ ขอบคุณ ขอบคุณ พลังงานจากต้นกำเนิด ขอบคุณ พลังงานอันไร้เงื่อนไข ขอบคุณความรักอันไร้เงื่อนไขจากพ่อจักรวาล จากแม่โลก ขอบคุณ ธาตุทั้งสี่ของฉันรวมตัว ทรงพลัง ขอบคุณ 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 และขอบคุณ